Sorry ass DJ.
You can get some.
สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Ideasolarcell นะครับผมเราก็อยู่กันที่อำเภอสันป่าตองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเราก็อยู่กันที่ตำบลทุ่งต้อมนะครับ อันนี้นะครับวันนี้เราก็มาติดตั้งนะครับระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริด on off grid นะครับผมขนาด 12 กิโลวัตต์นะครับ ก็ติดให้บ้านของพี่เพชรนะครับผมนี่ครับหลังนี้เลยนะครับ ก็แผงที่เราใช้นะครับก็จะเป็นของ LONGi นะครับโมโนนะครับผม ของ LONGi นะครับจำนวน 20 แผงนะครับ640 วัตต์นะครับกำลังการผลิตก็ประมาณ12,000 กว่าวัตต์นะครับผมประมาณ 12,800 วัตต์นะครับก็จะอยู่ที่กำลังการผลิตต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ 12 กิโลวัตต์นะครับผมอินเวอร์เตอร์ที่เราติดนะครับก็จะเป็น Deye นะครับ 12 กิโลวัตต์ พร้อมแบตเตอรี่นะครับ300 แอมป์300 314 แอมป์นะครับผม ก็ประมาณ 16 กิโลวัตต์นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับผม งานติดตั้งแผงนะครับก็จะใช้ วางรางนะครับ แล้วก็ ติดนะครับเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับที่บ้านของพี่เขานะครับผม ก็วันนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเอาโดรนขึ้นบินถ่ายนะครับ ภาพให้ดูได้นะเพราะว่า ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ไทยกับกัมพูชามีปัญหากันนะครับเขาก็เลยไม่ให้ใช้โดรนนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็มีการโทรศัพท์มาบอกนะว่าห้ามใช้โดรนนะครับผม ก็ เราก็จะให้ดูได้แค่นี้นะครับผม นี่ครับสำหรับงาน Connect เห็นไหมครับก็จะเดินท่อนะครับ เดินท่อ เข้าไปในตัวบ้านสวยงามเลยนะครับผมนะครับ ก็เป็นบ้านของพี่เพชรนะครับผมนี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะครับ วันนี้เราก็หน้างานเราก็อยู่ที่นี่นะครับ ก็ไม่ไกลจากลำพูนแล้วนะครับ ห่างกันประมาณสัก ไม่เกิน30 โลนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับ ก็ที่บ้านของพี่เขานะครับ ก็จะมีโหลดนะครับ ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับ มีแอร์นะครับ หลายห้องนอนเลยนะครับ ผมแล้วก็ นี่ครับบ้านของพี่เขานะครับ นี่เราก็มาครับโดยเจ้ามูมีของเรานะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าเราอีก2คันนะครับผม นี่ครับ เราให้ดูงานภายนอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูงานภายในนะครับผม งานของเราก็จะติดตั้งแผงนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ แล้วก็ นี่ครับ เดินท่อ ให้เรียบร้อยเลยไหมครับท่อ E นะครับเดินลงมาจาก ไซเฟกนะครับเดินลงมาจากหลังคานะครับแล้วก็ เดินมานะครับเข้าไปที่ห้องโซล่าของเราเลยนะครับผมปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ระบบกาวนี่ที่เราติดตั้งนะครับ ทำให้อย่างสวยงามเลยนะครับผม ระบบกาวนะครับมาตรฐานของเราเลยนะครับ โหลดที่ใช้ก็จะมีแอร์นะครับ มีแอร์มีกล้องวงจรปิดนะครับมี ตู้เย็นนะครับมีหลายอย่างมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับของพี่เขานะครับ ก็จะค่อนข้างใช้โหลดนะครับในช่วงกลางวันและก็กลางคืนก็ เยอะเหมือนกันนะครับพอสมควรนะครับผม เรามาโดยเจ้า ถุงตังของเรานะครับผม นี่ครับแล้วก็เจ้าไออุ่นของเราก็มานะครับ มีวิทยาโตทีนะครับคราวนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านของพี่ครับก็ร่มรื่นน่าอยู่นะครับปลูกต้นไม้เยอะเลยนะครับผม นี่ครับเราก็จะไม่ไปถ่ายเขาโดย <laughs> แบบ ไอ้นี่เยอะมากครับแอร์มีหลายเครื่องเลยเห็นไหมครับนี่ครับแอร์จะมีทุกห้องเลยนะครับแล้วมีสระว่ายน้ำเห็นไหมครับสระว่ายน้ำซูมไปให้ดูแล้วกันนะผมจะไม่เดินเข้าไปถ่ายนะครับ นี่นะครับก็ โหลดในบ้านก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับก็จะมีบ่อน้ำด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบนะครับด้านในของบ้านแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูระบบด้านในของบ้านกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดวันหลังจะเพิ่มอีกก็หลังคาทิศนี้ก็พอได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทางทิศตะวัน ไม่ใช่ทางทิศใต้นะครับก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูระบบข้างในกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นระบบภายในห้องนะครับผมก็จะห้อง control ก็จะมีนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ D 22กิโลวัตต์นะครับตัวนี้จะติดสูงนะครับแล้วก็มีตู้ combiner นะครับของiPower นะครับตัวนี้จะเป็นตู้ DC combiner นะครับก็จะมี string ของแผงที่เข้ามานะครับจากข้างบนนะครับก็จะเข้ามาสู่ตู้ combiner นะครับ PV ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันก็จะมีฟิวส์มี surge มีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์แบตด้วยนะครับตัวนี้นะครับ งานติดตั้งตัวนี้จะสูงหน่อยนะครับแล้วก็ห้องจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี combiner นะครับ AC นะครับที่ จะเป็นตัวนี้จะทำเป็นทั้ง on grid แล้วก็เป็น off grid นะครับ ก็คือถ้าเป็น เวลาปกตินะครับก็จะใช้เป็นระบบ on grid นะครับเพื่อลดค่าไฟในช่วงกลางวันกลางคืนเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ATS เนี่ยถ้ากรณีที่ไฟดับ ATS จะสลับนะครับจะใช้ เป็น backup ในเวลาที่ไฟดับนะครับซึ่งเราก็จะแยกโหลดใส่ตู้นี้ไว้ให้อีกหนึ่งใบนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตู้ backup เลยนะครับที่เรา backup ไว้นี่ครับ ก็จะมี ตามนี้นะครับแสงสว่างในบ้านนะครับหลังใหญ่นะครับแล้วก็แอร์2ห้องนอนนะครับ ก็จะมีปลั๊กนะครับที่เสียบตู้เย็นนะครับคือตรงนี้เราก็จะแยกออกมาจากตัว main หลักนะครับของระบบบ้านนะครับของลูกค้านะครับเราจะแยกออกมาเป็นตู้ backup นะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่นะครับก็จะเป็น ขนาด314นะครับแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็เริ่มชาร์จลงแล้วเมื่อกี้ทดสอบโหลดครับเลยเสียงดังนะพัดลม ตอนนี้ก็ นี่ครับ ตัว capacity แบตนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 78.52% นะครับถ้าชาร์จเต็มนะครับก็จะเท่ากับ314นะครับตอนนี้ก็มีอยู่246นะครับตอนนี้ระบบเริ่มชาร์จกลับนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จนะครับเวลาประมาณนี้นะครับผมวันนี้วันที่7นะครับ7สิงหาคมนะครับผม ระบบก็จะประมาณนี้ครับท่านใดชอบนะครับอยากให้เราติดตั้งระบบนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นการติดสูงเลยนะครับเพราะว่าห้อง ของพี่เขาจะค่อนข้างแคบหน่อยนะครับก็จะต้องติดเป็นแนว สูงนะครับ ก็จะถ่ายให้เห็นยากหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะ connect นะครับระบบนะครับด้วย รางไวเวย์แล้วก็ท่อนะครับ ท่อเฟกนะครับประมาณนี้เลยครับงานสวยๆจากของเรานะครับ นี่ครับส่วนโหลดบ้านก็จะเป็นเหมือนเดิมครับเราไม่ได้ไปยุ่งครับเราก็จะแยกมาแค่ส่วนหนึ่งที่เป็น backup นะครับสำหรับเวลาที่ไฟดับนะครับที่เราต้องการที่จะใช้งานครับเราก็ต้องการ ตัวไหนบ้างเราก็จะเอา แยกเข้ามาในเป็น backup นะครับผม แล้วก็ระบบนี้นะครับสามารถที่จะดูผ่านมือถือได้นะครับดูผ่านออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะเซตค่า พารามิเตอร์นะครับผ่านมือถือได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันครับ ก็จะใช้แอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า SolarMan Business นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้หลายตัวเลยครับมี SolarMan Business มี Digi Cloud ก็ได้นะครับแล้วก็มี Smart SolarMan Smart ก็ได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราดูนะครับ อันนี้ก็คือแผนที่เราไปติดตั้งมาทั้งหมดครับที่มีอยู่ในแผนของเรานะครับผมแล้วก็เราก็จะสามารถดูได้นะครับ นี่ครับแผ่นนี้ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ แผงลงอยู่ที่6กิโลวัตต์เห็นไหมครับ แล้วก็แบตเตอรี่ถูกชาร์จเข้ามาแล้วครับ100กว่าวัตต์แล้วก็โหลดที่ใช้อยู่ประมาณ5กิโลวัตต์กว่าๆนะครับก็ จะสามารถดูผ่านออนไลน์ได้นะครับทุกที่เลยแล้วก็สามารถที่จะเซต เครื่องได้นะครับถ้าใครเป็นแอดมินนะครับก็ของผมก็จะเป็นแอดมินดูแลนะครับให้กับ บ้านนะครับหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นแอดมินนะครับคอยดูแลเซตระบบ นะครับถ้าระบบมีปัญหานะครับผมก็จะต้อง เป็นคนแก้ไขแล้วก็คอยดูแลระบบนะครับตลอดนะครับนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็น300 mAh นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม082นะครับ888 2738นะครับร้าน Ideasolarcell นะครับผมตอนนี้นะครับเห็นไหมครับชาร์จ แรงเลยนะครับ100กว่าแอมป์เลยนะครับผม แบตตัวนี้ก็จะเป็นขนาด314นะครับ314แอมป์ กดเร็วไปหน่อย นี่เห็นไหมครับจะเป็น314แอมป์อาวนะครับตอนนี้เราชาร์จกลับเข้ามา250ครับก็รอชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ 54.06 โวลต์แบตขนาดชาร์จครับ100กระแสชาร์จนะครับขนาดตอนนี้ประมาณ เวลาตอนนี้เห็นไหมครับ บ่าย 2:32ครับก็ชาร์จขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแรงอยู่นะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมร้าน Ideasolarcell นะครับยินดีให้บริการนะครับผมก็วันนี้ก็ รีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนนะเพราะว่าห้องค่อนข้างแคบมากเลยนะครับ ประมาณ2 เมตรคูณ ไม่ มันเป็นความสูงครับแต่ว่าความกว้างไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม ก็นะครับ รีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ